ใครสายเบนซ์นะครับห้ามพลาดเลยไลน์นี้ทรงสปอร์ตนะฮะหรู นี่ บอกเลย อี สองห้าศูนย์ Coupe นะครับกับ เอส แอล เค สองร้อย นะครับเดี๋ยวนะผมขอดูบ้านฟ้าก่อน มายังลูก บ้านฟ้ามานะ โอเค บ้านฟ้ามาแล้วสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมทีม เอ เค คาร์ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เอ เค คาร์ สำนักงานใหญ่ มาแค่สาขานี้สาขาเดียวนะครับมีให้เลือกมากกว่าสามร้อยคันมีทุก segment นี่วันนี้ผมเอาเปิดประทุนมาด้วยเอาแนวคูเป้มาด้วยเอารถเบนซ์มาด้วยความจริงเปิดประทุนผมมีอีกคันนะครับเป็นสาย บี เอ็ม นะครับเป็นสาย บี เอ็ม นะนี่ เอามา battle เลยเอามา battle เลยสวยๆทั้งคู่ แล้วดูสภาพเดี๋ยวดูสภาพไปพร้อมกันบอกเลยว่ารถที่นี่การันตีคุณภาพทุกคันอยู่แล้วและก่อนส่งมอบรถทุกคันไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีสองพันสิบสองคันนี้นะครับผมเข้าศูนย์ก่อนส่งมอบให้ด้วยมีการรับการหลังการขายที่ชัดเจนนะครับแล้วเรื่องดอกเบี้ยพี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมมีทุกไฟแนนซ์เดี๋ยวผมจะดูว่า เบนซ์ทั้งทั้งสองรุ่นเนี่ยคือปีขนาดเนี้ยอ่ะกับโปรไฟล์ลูกค้าเนี่ยที่ไหนถูกเดี๋ยวเลือกที่นั่นนะครับเพราะเรามีทุกสถาบันการเงินที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์นะครับอ่ะ มา วันนี้ผมอยากรู้ ว่าหลายๆพี่ๆหลายท่านจะชอบเหมือนผมไหม ถ้าสมมติว่าแบบนี่ ถ้าสมมติว่า ใครชอบคันนี้นะ เป็นแนว อี สองห้าศูนย์ Coupe ตัวนี้เบาะสี่ที่นั่ง คือนั่งได้สี่คน นะครับตัวนี้เป็นหลังคาแก้ว panoramic นะครับเป็นหลังคาแก้วสลูปนะครับ อ่าใครชอบคันนี้กดหนึ่งครับกดหนึ่งนะฮะ กับอีก คันหนึ่ง เอส แอล เค แนวเปิดประทุนนั่งได้สองคน นั่งได้สองคน ใครชอบกดสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเฮ้ย เอฟ ซี ทุกท่านแบบเฮ้ยชอบแนวไหนถ้าสองคันเนี่ยเนาะผมอยากรู้เหมือนกันนะครับ ใครมองหารถ ผมบอกเลยนะใครมองหารถสปอร์ตและคูเป้นะครับและราคาไม่แรงนะไลน์นี้ห้ามพลาดได้รถสวยรถดีแน่นอนนะครับ มาคันแรกก่อนเลย คันนี้นะครับกดหนึ่งนะฮะคันนี้กดหนึ่งนะฮะตัว อี สองห้าศูนย์ ปีสองพันสิบสอง นี่ ตัวคูเป้ เดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่หน้ากระจังนะครับ หน้ากระจังเลขทะเบียนนี้ผมให้เลยนะครับหรือว่าอยากเปลี่ยนเลขบอกผมนะอยากเปลี่ยนเลขบอกผมนะ นี่ รถสวยมากสีสันเต็มแล้วทั้งสองคันนี้ครับเดี๋ยวผมแถมเคลือบแก้วให้ด้วยเดี๋ยวผมแถมเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับอ่า นี่ สวยๆเลยนะครับสีสันเต็มแล้วพี่ดูไฟโคมไฟสวยนะครับโคมไฟสวยนะครับแล้วก็มีนี่ นี่ daytime นะครับ สวยๆเลยไม่มีรอยร้าวนะครับไม่มีรอยร้าวกระจังหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นรังผึ้งไม่มีรอยแตกนะครับ นี่ ดูคอมเมียมยังสวยเลยนะครับสีขาวสีขาวสวยเลยนะครับล้อแม็กสวย ล้อแม็กสวยนะครับ ราคาบอกเลยว่าไม่แรงผมเช็คราคาป้ายแดงเกือบห้าล้านณเวลานั้นเกือบห้าล้านตอนนี้ผมขายแค่ หกแสนเก้าหมื่น บาท แล้วเดี๋ยวพี่ดูทั้งภายนอกภายในพร้อมกันนะครับ ยางมิชลินนะครับตัวนี้ได้ยางมิชลินนะครับนะยางปีสองพันยี่สิบสองนะดอกยางยังสวยอยู่นะครับ นี่ อ่าสีขาวนะครับภายในดำแล้วพี่ดูนะครับ ตัวนี้ได้บอกเมม memory แล้วนะครับ แผงประตูสวยซอกเดิมหมดซอกเดิม หกแสนเก้าหมื่น พี่ หกแสนเก้าหมื่น จัดได้เต็มอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมดูเรื่องดอกเบี้ยให้นะครับว่าที่ไหนถูกเอาที่นั่นแล้วไม่พอนะครับผมตั้งราคา หกแสนเก้าหมื่น สามหมื่น อยู่ในกระเป๋าพี่ซื้อสดเลือกรับเป็นส่วนลดเลยพี่แต่ถ้าสมมติว่าพี่จัดไฟแนนซ์นะผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้ถ้าพี่เป็นส่วนลดเหลือแค่ หกแสนหกหมื่น แล้วพี่ได้สภาพแบบนี้ใครที่มองหารุ่นนี้ดูนะครับลองดูหลายๆที่แต่อย่าลืมแวะมาดูคันนี้ด้วยอย่าลืมมาแวะดูคันนี้ด้วยนะครับนี่ สวยมากใช้คำว่าสวย สวยเดิมเลยพี่ดูภายในนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมให้ไปดูพี่ดูคิ้วยางนะครับรถปีขนาดนี้ต้องดูละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะนี่แล้วดูคอมเมียม สวยเลยแม็กสวยแม็กผมขัดให้เรียบร้อย แม็กผมขัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับขัดมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ อ่า อ่ะ ผมไฟท้ายนะครับไฟท้าย นี่ แอล อี ดี อี สองห้าศูนย์ นะไม่ใช่ อี สองร้อย นะ อี สองห้าศูนย์ เซนเซอร์ นะครับ
อ๋อ เอ่อพี่ไนท์ครับ
ครับ
แท้งสามร้อยมีไหมครับ
แทงสามร้อยขายไปแล้วพี่ <laughs> แทงสามร้อยขายไปแล้วนะครับแล้วดูที่เก็บสัมภาระนะครับยังสวยอยู่เลยสะอาดด้วยนะครับสวยสะอาดด้วย หกแสนเก้าหมื่น พี่ หกแสนเก้าหมื่น และ เอฟ ซี ที่กำลังดูอยู่นะครับถ้าสมมติ ความคิดส่วนตัวเนาะถ้าสมมติชอบแนวคูเป้นั่งสี่ที่นั่งชอบทรงนี้กดหนึ่งแต่ถ้าชอบเปิดประทุน เอส แอล เค กดสองผมอยากรู้ว่าพี่ๆจะเหมือนผมไหมนะฮะ นี่ สวย สวยเลยนะครับเดี๋ยวเคลือบแก้วให้ด้วยแล้วก่อนส่งมอบรถผมเข้าศูนย์ด้วยนะครับศูนย์ถ้าเชียงใหม่ก็มีศูนย์เจริญมอเตอร์นะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูนะครับ นะอ่ะพี่ดูมาดูแดชบอร์ด แดชบอร์ดนะครับ พวก นี่ นะแดชบอร์ดทรง อี สองห้าศูนย์ ก็ประมาณนี้เลยนะครับพวงมาลัยสวยแพทเพนเพนชิปและปุ่มปุ่มชัดทุกตัว ปุ่มชัดทุกตัวนะครับ คอนโซล คอนโซล สวยเลยพี่หกแสนเก้าป้ายแดงตรงนั้นเกือบห้าล้าน เกือบห้าล้าน พี่เมื่อปีสองพันสิบสองเนาะ นี่ Harman Kardon นะครับ เครื่องเสียงนะครับ Harman Kardon นะฮะ อ่ะแล้วดูแผงประตูนะครับ ดูแผงประตู เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวให้น้องเขา แล้วตัวนี้คือนั่งนั่งด้านหลังได้นะครับ นั่งด้านหลังได้ อืมนั่งด้านหลังได้ เบาะด้านหลังยังสวยอยู่เลยนะครับ มีที่วางแก้วด้วยนะครับ นั่งได้สี่คน แต่เป็นรถสองประตูคูเป้นะครับ นะ เป็นรถสองประตูคูเป้
พี่ชีวิตดีๆเขาบอกว่าสวยบาดใจค่ะ
บาดใจพี่ ถือตังค์ไม่ถึงเจ็ดแสนอะพี่ได้เบนซ์สปอร์ตแล้วอะเบนซ์คูเป้แล้วอะแล้วไม่วิ่งแค่เดี๋ยวนะ ดูเลขไมล์ดิ
เล็ก หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน
เลขไมล์สามหมื่นแสนสามหมื่นพี่ดูแสนสามหมื่นสี่พันรถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ เช็คศูนย์ได้ทุกคัน ผมการันตีโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำใหญ่เก่ง เดี๋ยวระบุในคู่สัญญาให้ด้วย เลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ นี่ แล้วพี่ดูพวงมาลัยนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่ได้หุ้มใหม่นะ matching กับเลขไมล์ไหมนะ ต้องดูด้วยนะครับ แล้วก็ดูเบาะด้วยนะครับ เบาะยังสวยแบบนี้อ่ะ เนี่ย คุยกันที่ไมล์แท้ ถ้าคุยไมล์ไม่แท้นะครับ ไปเทียบกันอะคุยไม่รู้เรื่องนะครับ คุยกันที่ไมล์แท้แล้วเทียบกันเลยนะครับ แล้วราคาผมขายแค่หกแสนเก้าแต่สามหมื่นอยู่ในกระเป๋าพี่ พี่สามารถเอามาเป็นส่วนลดได้ หรือเอาไปจัดเอาไปจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้ มันสามารถออกรถยี่สิบบาทได้เลยสำหรับคันนี้นะครับ แล้วพี่ดูความหล่อของเขานะฮะ นี่ นี่ อ่ะสลูปด้วยนะครับสลูปด้วยนะฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่แอนเขาถามราคามาพอดีพี่ตอบไปเรียบร้อยแล้วโอเคโห
ครับผมขอบคุณมากครับพี่แอน สวยพี่แอน เดี๋ยว เอส แอล เค เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จคันนี้เดี๋ยวผมไป เอส แอล เค เดี๋ยวผมให้ดูละเอียดกันครับ แล้วพี่ดูดูแผงประตู รถปี สองพันสิบสอง นะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะฮะ นี่ สวยมาก
เอ่อพี่อิมครับ
ครับ
เอ่อพี่รังสิตครับที่เขาถามยาริสคอร์สอะครับ
ครับ
เขาพิมพ์เขาบอกมาว่าอยากลองครับแต่นานๆไปกลัวจะไม่มีตังค์ service ครับพี่สักครั้งอยากขับพรีเมียม
อ่าใช่ ของมันต้องมีสักครั้งจริง ๆ พี่ณตอนนั้นพี่อะเมื่อย้อนหลังไปอะมันปีสิบสองแล้ว ปีห้าห้าตอนนี้ปีอะไรวะ
เป็นพศใช่ไหมครับ
อ่า
หกแปด
ห้าห้าปีหกแปดสิบสามปี
ครับ
ห้าล้านหรือหกแสนเก้าพี่จะซื้อตอนห้าล้าน หรือซื้อหกแสนเก้า นี่ อ่ะลองเช็คก่อนนะครับเกือบห้าล้านเลยครับผมเพิ่งเช็คมาก่อนไลฟ์นะครับ
โอ้พี่แอนถามว่าจัดได้เท่าไหร่ครับ
จัดได้เต็มเลยพี่แอนจัดได้เต็มอยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นคือ ผมอ่ะผม พอดีผม น้องเขามาจัดเนาะคือความจริงอ่ะผมต้องทำการบ้านอะไรเงี้ยผมขออภัยด้วยคือผมต้องทำการบ้านว่าที่ไหนดอกเบี้ยที่สุดที่สุดแต่ถ้าพี่แอนสนใจอ่ะเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับเพราะผมมีทุกไฟแนนซ์เลยผมจะดูว่าเฮ้ยเกรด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 ของ เอ เค Car เกรด dealer ของ เอ เค Car คือเป็น top ทุกหัวอยู่แล้วนะครับถ้ารถปีขนาดเนี้ยดอกเบี้ยเท่าไหร่ผมจะดูดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดให้ผมไม่ได้มีแค่หนึ่งไฟแนนซ์สองไฟแนนซ์หรือว่าสามไฟแนนซ์ผมมีทุกไฟแนนซ์นะครับผมจะดูว่ารุ่นนี้แล้วโปรไฟล์ของพี่อ่ะเหมาะกับไฟแนนซ์ไหนและที่ไหนดอกเบี้ยถูกที่สุดเราจะเลือกให้พี่นะครับ นี่เปิดห้องเครื่องนี้ เปิดห้องเครื่อง
อ๋อเปิดห้องเครื่องเหรอครับ
ครับ เปิดเป็นไหม
ไม่เป็นครับรุ่นนี้เอาไม่เป็นเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้
โอเคครับ
อ่า นี่ ตัวนี้ได้สองร้อยแรงม้าเลยนะครับนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด เทอร์โบนะครับ นะแล้วพี่ดูซอกนะพี่ดูซอกเดิมโครงสร้างเดิม เอ คา นะครับขายรถไม่ว่าปีเก่าปีใหม่ผมการันตีเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะครับเดิมๆนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะครับเลขไมล์แท้ทุกคันด้วย
อ่าพี่มครับ
ครับ
มีโตต้าปาโดไหมคะ
โตโยต้าปาโดยังไม่มีเลยครับ อ่า นี่มาแล้วตัวนี้นะครับแนวคูเป้เขาก็ นี่ เปิดประตูมาไม่มีโครงกระจกนะฮะหล่อๆหกแสนเก้าอ่ะสามหมื่นอยู่ในกระเป๋าพี่อ่ะแล้วได้รถสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู
เอ่อดับเครื่องไหมครับ
ดับเครื่องเลย
เอ่อคุณแพงครับเขาถามมาว่ารบกวนสอบถามหน่อยครับสายใต้หางดงสันปะตองมีอู่เบนซ์แนะนำไหมครับ
มี ตรงเส้นทางไปไหนวะ บิ๊กซี บิ๊กซีแม่เหี่ยเนาะที่ตรงขึ้นไปทางทางคันคลองอ่ะมันจะมีอูเบนอยู่ขวามือ นะครับ นะ พี่ลองดู น็อตสวยน็อตสวยน็อตสวยพี่น็อตสวยแล้วพี่ดูน็อตแก้มซุ้มเดิมหมดแล้วพี่ดูนะ รถปีสองพันสิบสองนะพี่พี่ดูพลาสติกดูติ๊กเกอร์อยู่ครบหมด ถูกกว่าผมก็มี แพงกว่าผมก็มีขึ้นอยู่กับพี่พี่จะเลือกสภาพแบบไหนดีกว่านะครับนะแต่แน่ๆใครดูไลฟ์สดนี้ สามหมื่น อยู่ในกระเป๋าพี่แล้วซื้อสดเลือกรับเป็นส่วนลดได้เลยเหลือแค่ หกแสนหกหมื่น พี่ได้สภาพแบบนี้พี่ซื้อเก็บได้เลยซื้อเก็บได้เลยนะครับนี่สักคันต้องมีแล้วดูฉนวนความร้อน ดูฉนวนความร้อน อ่าสวยมากพี่นะครับสวยมาก
อ่าพี่พิมครับ
ครับ
พี่นรพัฒน์ครับรีโวสี่ประตูตัวสูงปีสิบเก้าถึงยี่สิบมีไหมครับโหเพิ่งไลฟ์สด
พี่ทักบ้านเขียวเลยเดี๋ยวผมให้ทีมงานส่งลิงก์ไลฟ์สดไปเมื่อวาน เมื่อวันก่อนเนาะ
เมื่อซืนครับใช่ครับเมื่อวันก่อน
เมื่อวันซืนเมื่อวันซืนนะครับ
เอ่อ
ประมาณยี่สิบกว่าคัน
ยี่สิบกว่าคัน
ยี่สิบกว่าคันรถสวยทุกคันพี่รถสวยทุกคันแล้วโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวส่งลิงก์แล้วพี่เวลาผมไลฟ์ผมไลฟ์ละเอียดอยู่แล้วนะครับเปิดฝากระโปรงเปิดฝาท้ายดูภายนงภายในพี่ดูได้เต็มที่เลย
<laughs> มียันล็อกโคเลย
ใช่ครับมีทั้งล็อกโคด้วยมีทั้งเกียร์ธรรมดาโฟวินมีหมดนะครับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะ นะ สวยมาก สวยมาก มีใครกดหนึ่งกดสองไหมเนี่ย
มีครับมีมีมีแต่ตอนนี้คำถามมันมาจนขึ้นไปแล้วครับ
มีนะ เอาเหรอนะครับนะถ้าใครชอบสายนี้นะครับ
ครับ
อี สองห้าศูนย์ Coupe นะนี่ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับสี่สูบนะครับสองร้อยแรงม้านะครับหล่อๆเลยนะครับกดหนึ่ง นั่งได้สี่ที่นั่งหลังคาสลูปนะครับแต่มาใครชอบสายเปิดประทุน ผมบอกเลยนะต้นปีผมขายสีขาวไปผมขายไปล้านสองเก้านะ ล้านสองแสนเก้าหมื่นเลยนะครับแล้วคันนี้ผมบอกเลยรถปีเดียวกันปีสองพันสิบสามผมขายไม่ถึงล้าน เฮ้ยรถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะรถผมเช็คศูนย์ได้ทุกคันพี่มีเล่มให้ดูทุกคันพี่ไม่ต้องห่วง ของผมขายรถชัดเจนนะครับขายรถชัดเจนเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันตัวนี้ได้สีเทา นี่ สวยเลยนะครับสวยเลยนะกระจังหน้ากระจังหน้านะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่ดูไปพร้อมกันเลยนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกหักนะฮะไม่มีแตกหักนะครับนี่ สวยไม่มีรอยร้าวนะครับไม่มีรอยร้าวโคมไฟผมล้างมาให้เรียบร้อยนะครับสวยเลยนะครับลองชิดนะครับแม็กขัดมาให้แล้วนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย ไม่ขัดไม่ได้พี่รถปีขนาดนี้มันก็เป็นแบบพวกขี้เกลืออะไรเงี้ยผมขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วพี่ดูสภาพบอก พี่ดูสภาพบอก สวยอะผมบอกเลยว่าสวยอะนะฮะ นี่อ่ะเบาะหนังแท้นะฮะถ้าเบาะหนังแท้เป็นแบบนี้นะฮะ เบาะหนังแท้จะเป็นแบบนี้นะฮะ สวยๆเลย เอส แอล เค ปี สองพันสิบสาม นะครับนาฬิกาอยู่ตรงด้านหน้าแล้วนะครับตัวนี้ปี สิบสาม แท้เลยนะครับ เป็นตัวเปิดประทุนนะฮะ หล่อมากหล่อมาก พี่ผมขายแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้พี่หรือพี่จะเลือกรับเป็นส่วนลด สามหมื่น ได้เลยนะครับพี่ได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่วิ่งแสนเอ็ดนะครับเช็คศูนย์ได้นะครับรถพวกนี้ผมซื้อผมเช็คศูนย์อยู่แล้วนะครับ
เอ่อขอเรียกสักครู่ครับ
ครับ
คุณพี่นพพรถามมาว่ามีอแวนซ่าไหมครับ
มีครับมีเข้ามาสีขาวนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเป็นตัว G ผมจ่ายประกันภัยสองบวกให้หรือเลือกรับเป็นส่วนลด หนึ่งหมื่น ได้เลยพี่สนใจพี่ทักบ้านเขียวได้เลยนะครับรถเพิ่งมาเลยเป็นตัวกระจังหน้าใหม่แล้วนะ นะครับเป็นตัวกระจังหน้าใหม่ละ
เอ่อแล้วก็มีคนแจ้งข่าวมาครับว่าที่เขาถามว่าศูนย์เบนซ์สายใต้อะครับเขาบอกว่าปิดไปแล้ว
ครับ เอาปิดไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอาพี่ประคองปิดไปแล้วเหรอไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็พี่แอนครับเขาบอกว่าสนอ๋อสนใจโตโยต้าปราโดมีไหมคะ
สนใจ โตโยต้า ปาโดยังไม่มีครับพี่แอน นี่ อันนี้เปิดประทุนอยู่อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ อ่า ไฟนะครับล่องชิดนะครับสีสันเต็มเลยนะครับสีสันเต็มเลยนะครับมามาดู interior กันนะครับ แผงประตูและพี่ดูปุ่มนะ พี่ดูปุ่ม รถปี สองพันสิบสาม นะครับป้ายแดงอยู่ประมาณ สี่ห้า ล้านอยู่แล้วละมั้งนะฮะลองเช็คดูนะครับ ตอนนี้มันเช็คไม่ยากนะครับถามแชทก็ได้นะครับ นี่ขาย เก้าแสนเก้าหมื่น พี่ขาย เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับขาย เก้าแสนเก้าหมื่น อ่า นะครับ สามหมื่น อยู่ในกระเป๋านะครับ สามหมื่น อยู่ในกระเป๋ารถปี สองพันสิบสาม ด้วยนะครับรถปี สองพันสิบสาม ด้วย พี่ดูภายในดูเบาะนะครับ สวยเลย
พี่ พี่หิมครับ
ครับ
พี่นรพัฒน์ถามมาว่าอิซูซุเครื่อง สองจุดสอง มีบ้างหรือยังครับ
มีครับมีตัวสูงเข้ามาใหม่ครับผมเพิ่งซื้อวันนี้เลยไม่วิ่งเท่าไหร่สองสามพันมั้งนะครับ นะพี่สนใจพี่ทักบ้านเขียวได้นะครับ พี่สนใจพี่ทักบ้านเขียวได้ นะครับ ในเครื่อง สองจุดสอง เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ นี่ มีระบบนำทางให้ด้วยนะครับ นี่พี่ดูแดชบอร์ดนะครับพวกหน้าจอหน้าปัดนะครับพวกพวงมาลัยพวกปุ่มนะครับชัดหมดเลยนะฮะ ชัดหมดเลย นี่สวย เก้าแสนเก้าหมื่น พี่ สามหมื่นอยู่ในกระเป๋าซื้อสดเลือกรับไปส่วนลดได้เลยจัดไฟแนนซ์ผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับถ้าพี่อยากได้แพ็กเกจซ่อมศูนย์มาคุยกันนะครับมาคุยกันจะเปลี่ยน สามหมื่น ไปเป็นแพ็กเกจซ่อมศูนย์ก็ได้ผมได้สูงสุดถึงสามปีมีสองปีมีสามปีแล้วแต่พี่เลือกเลย เกียร์เสียเปลี่ยนศูนย์เครื่องเสียเปลี่ยนศูนย์นะครับอยากได้แบบไหนขอให้บอกนะครับ อ่ะผมเปิดห้องเครื่องให้ดู พี่ดูซอกนะผมอยากให้ดูแบบพวกแผ่นเพจด้วยนะครับไม่มีแบบเป็นรอยแกะรอยอะไรนะดูแผ่นเพจด้วยนะครับ
โอ้โหพี่หิมครับอันนี้จังหวะก็เป๊ะเหมือนกันครับพี่ลูกสาวครับ เอช วัน มีไหมครับ
เอช วัน ผมมี มีเยอะมากล่าสุดก็เพิ่งจองไปเมื่อวานนะครับนะ อ่าผมมีประมาณ สี่ห้า คันนะครับ ไม่เริ่ม สามหมื่น โลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะเป็นตัว Elite เอ็น เอส นะครับพี่สนใจพี่ทักบ้านเขียวได้เลยเดี๋ยวได้เห็นเห็นก่อนนะครับแล้วมีตัว Touring ที่เป็นหน้าปี สองพันสิบเก้า หน้าเชงแล้วนะครับผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ราคา เจ็ดแสน กว่าบาทเดี๋ยวผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับนะ อ่า นี่ นะฮะ นี่ พี่ดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องดูหัวนงหัวน็อตนะครับ เอส แอล เค เอส แอล เค พี่ดูสภาพ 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 สวยมากนะครับสวยมากนะครับรถพรีเมียมเรามีหลายคันนะครับอันนี้คือเป็นรถแนวสปอร์ตเนาะมีเปิดประทุนนะครับมีคูเป้นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคูเป้แนวแบบ แนว แนว เอส ยู วี อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะ
พี่ครับคุณพี่รังสิตเขาบอกมาว่า
นี่ ครับ
วันอาทิตย์จะเข้าไปดูยาริสคอร์สครับ
ยาริสคอร์เขาเข้ามาใหม่สองคันนะครับพี่รังสิต มีปี สองพันยี่สิบห้า แท้คันหนึ่งแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ คันหนึ่งสวยทุกคันนะครับสวยทุกคันนะครับพี่สนใจพี่เข้ามาลองขับได้เลยนะครับ อืม นะ ดูฉนวนความร้อนนะครับดูฉนวนความร้อนนะฮะ อืม ฮะ ไลฟ์สดก็ต้องไลฟ์ซื้อรถก็ต้องโอนตังค์ นี่กำลังโอนตัง เอ็ม จี เอ็ม จี อีกอะ เอ็ม จี ไฟ นะครับสีขาวนะฮะ ความจริงมีที่ร้านคันหนึ่งเนาะอันนี้ซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่ง มาดูหัวน็อตหมดแล้วเนาะฝากไว้ด้วยนะครับกับ เอส แอล เค หล่อมากหล่อมากนะครับลองดูนะฮะ ใครชอบเยอะกว่ากัน ไม่ได้ดู
แป๊บหนึ่งครับ
ชอบรุ่นไหนเยอะกว่ากันดูให้พี่หน่อยดิอยากรู้
หนึ่งหนึ่ง
นี่
เท่ากันพี่
เท่าๆกันนะ
<laughs> เท่ากันครับ
โอเค มา เดี๋ยวผมเปิด อันนี้ให้ปิดปิด ปิด โคตรเท่อะจะหน้าหนาวแล้วพี่ เก้าแสนเก้าหมื่น หล่อจัดผมบอกเลย เก้าแสนเก้าหมื่น ป้ายแดงตอนนั้นพี่ลองเช็คดูนะฮะ โห เก้าแสนเก้าหมื่นพี่สามหมื่นอยู่ในกระเป๋าเป็นส่วนลดได้นะครับไปจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้จัดได้เต็มทั้งคู่นะครับสวยๆทั้งคู่คันนั้นแค่หกแสนเก้าเองนะครับตัว E Coupe นะปีสองพันสิบสองนะรถไมล์วิ่งแสนสามนะคันนี้ไมล์แสนเอ็ดรถผมไมล์แท้ทุกคันเช็คศูนย์ได้ทุกคันแล้วรถสองคันนี้นะครับไม่ใช่รถเก market นะครับเป็นรถศูนย์ไทยแลนด์เลยนะครับเช็คประวัติได้นะครับเช็คประวัติได้ มาเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้อีกคันก่อนปิดไลฟ์นะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวไว้หาเวลาว่างมาไลฟ์ละเอียดแล้วกันนะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่นะ ผมเช็คราคาป้ายแดงเนาะตัวนี้เป็นตัวคูเป้ถ้าเป็นตัวท้ายตัดธรรมดานะครับ ราคาอยู่ประมาณสามล้านหกตัวนี้อยู่ที่สี่ล้านเก้าหมื่น พี่ลองเช็คดูนะครับมัน search ในข้อมูลออนไลน์ search ได้นะครับ ตัวนี้ผมขายแค่หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ปีสองพันยี่สิบ ไมล์วิ่งสี่หมื่นโลได้คูเป้นะทรงแบบพี่ดู รุ่นเนี้ยขายดีผมเคยใช้ผมเคยเคยใช้สองสามคันนะ ขายดีเลยแหละนะฮะ นี่ ได้แล้วสีนี้ด้วยนะครับสีนี้สวยนะครับตัวนี้เป็นสามร้อย อี BlueTEC Hybrid นะครับเป็นไฮบริดแล้วก็ ไอ เขาเรียกไฟฟ้าด้วยนะครับ สวยสวยเลยไมล์วิ่งสี่หมื่นโลพี่ ปกติรถพวกนี้นะ ถ้าสมมติว่ารถประหยัดน้ำมันเนี่ยจะเจอวิ่งเยอะแล้วเข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะครับผมเช็คประวัติมาพี่ใครซื้อคันเนี่ยพี่ขอดูประวัติกับผมได้นะครับว่าเขาเข้าศูนย์แบบไหนนะครับจะได้สบายใจนะครับจะได้สบายใจ อ่า พี่บอกเลย ผ่อนเท่าไหร่สองหมื่นกว่าบาท ได้ตัวนี้แล้วอ่ะ ได้ตัวนี้แล้วอ่ะนะครับ สวยมากนะครับสวยมาก สวยมากฝากไว้ด้วยนะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้มีใครอยากดูรถอะไรไหม
บี เอ็ม มีไหมครับ
บี เอ็ม มีนะครับ บี เอ็ม มีผมมี สองสองศูนย์ ไอ M Sport นะครับไมล์วิ่ง สี่หมื่น โลนะครับไมล์วิ่ง สี่หมื่น โลนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด บี เอส ไอ หมดปีหน้าแล้ว บี เอส ไอ ยังไม่หมดพี่สามารถไปขยาย warranty ของ บี เอส ไอ ได้แต่ถ้าหมดแล้วพี่ไปขยายไม่ได้ละนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทผมจ่ายประกันภัยชั้นหนึ่งให้พี่ด้วยพี่ผ่อนแค่ หมื่นแปด กว่าพี่ได้ บี เอ็ม นะได้ไป สี่หมื่น โลนะ อ่าแล้วมีกองกองแต่งให้ด้วยนะผมได้มาผมก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเลยนะครับนี่ แล้วก็มีตัว สองหนึ่งแปด ไอ ล้านห้าหมื่นโฉมคล้ายๆกันแต่คือตัวเล็กกว่านะครับล้านห้าหมื่นผ่อนแค่หมื่นเจ็ดสนใจทักบ้านเขียวได้นะครับราคาไม่แรงนะครับแล้วรถสวยๆทุกคันนะครับ มีคำถามไหม ถ้าไม่มีแล้ว วันนี้เรามีเลี้ยงฉลองทีมงานด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวขอตัวนะครับ แล้วก็พาทีมงานไปเนื้อย่างฮะเนื้อย่างพรีเมียมด้วยนะ ไม่ใช่เนื้อย่างธรรมดานะเนื้อย่างพรีเมียม ไอ้ทันกินเนื้อย่างแล้วเนี่ย โอ้โหใส่หัวยิกๆไม่กินฮะอ๋อกินกินกิน
โอ้ น่าเสียดายมากครับพี่ขอดูแอคคอร์ดนะครับ
ครับ อะไรนะ Accord อยู่ไหน Accord วันนี้ผมซื้อมาคันหนึ่งที่เป็นไฮบริดสีดำนะครับ เป็นไฮบริดสีดำพี่เขายังอยู่ไหม Accord
อ๋อเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเลยครับเพิ่งพิมพ์มาเลยครับ
โอเคมา เดี๋ยวพาไปดู Accord Accord ไฮบริดผมก็มีนะเพิ่งซื้อวันนี้ แล้วผมมีแคมรี่โฉมปี สองพันยี่สิบสอง ผมผมได้มาสองคัน รถสวยด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เบนซินล้วนนะ
พี่ซื้อเพิ่มแล้วเหรอในหัวน้องคือไอ้คันดำคันนั้นเข้ามาวันเดียวไปแล้วว่านึกว่าหมดแล้ว
พี่พี่ซื้อวันนี้คันหนึ่งเป็นตัว Tech ไฮบริดด้วยนะครับ เป็นตัว Tech ไฮบริดด้วยนะครับ
ระหว่างเดินเอ่อ ซี เอ็กซ์ ห้า มีไหมครับ
ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้ยังตัวนี้มี ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ อันนี้ Accord ที่เป็นเบนซินล้วน อีกคันที่ผมซื้อวันเนี้ยเป็นตัวไฮบริดสีดำนะครับ เป็นตัว Tech ด้วย แต่คันนี้เป็นซินล้วน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ราคาโปรนะครับ จ่ายประกันเองหรือว่าไปรวมในยอดจัดได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าหน่อย
สีดำที่พี่ซื้อมายังไม่มาใช่ไหมครับ
เพิ่งซื้อวันนี้เลยยังไม่ถึง
อ๋อ
ยังไม่ถึงอ่าคันนี้ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน กลมๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเอาประกันไปรวมในยอดจัดจะเพิ่มมาอีกประมาณแค่สองร้อยนะครับ เพิ่มอีกแค่สองร้อยอย่างว่า Accord นะครับ Accord สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีไฮบริดเข้ามาใหม่นะ แล้วก็มีแคมรี่ปี สองพันยี่สิบสอง เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ รถทยอยเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าพี่ๆมองหา segment ไหนนะ ทักเข้ามาได้ ถ้าสะดวกเข้ามาดูนะ พี่ได้เห็นหลากหลายเลย รถผมเช็คศูนย์ได้ทุกคัน มีเล่มให้ดูทุกคันด้วย พร้อมเงื่อนไขพิเศษทุกสถาบันการเงินนะครับ ฝากไว้ด้วย นึกถึงรถสวย นึกถึงคุณภาพ นึกถึง
เอ เค คาครับผม
สวัสดีครับ
ร้านอยู่เชียงใหม่นะครับใช่ครับร้านอยู่เชียงใหม่ครับผม
อากาศนี้
ได้ครับได้ครับ